มีอะไรอยากถามคนข้างหลังคะ
อยากถามว่าอริสโตเติลเก่งด้านไหนครับ
อริสโตเติลเก่งด้านไหนวะ อริสโตเติลเก่งด้านคณิตศาสตร์ครับ หรือปรัชญาวะ อยากถามจำว่า ไอดอลเกาหลีคนไหนที่จำชอบที่สุดครับ
อืม ตอนนี้ถวายซะก็ได้ ก็เอ่ออยากถามคนข้างหลังว่า ล่าสุดกินเหล้าไปกี่ขวดแล้ว ครั้งล่าสุด
ผมไม่นับเป็นขวดผมนับเป็นมิลลิลิตรครับกินไปแล้วเจ็ดร้อยมิลลิลิตรครับผม อยากถามคนข้างหลังว่า ลูกชายของเบ้งชื่ออะไรครับ
ลูกชายของเบ้งนะครับ มีเป็นภรรยากับเตียวฮูหยินนะครับ ชื่อซุนกวนนะครับ ดูดิอริสโตเติลยังไม่รู้เลย อยากถามคนข้างหลังว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ขุดครั้งแรก ปีพศไหนครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาขุดได้ด้วยเหรอครับ แม่น้ำเจ้าพระยาขุดครั้งแรกปีพศ สองพันสี่ร้อยครับ
โคตรดัง
โคตรถูก
มันมีแต่คลองขุดแม่น้ำก็ไม่ขุดกัน
โคตรถูก รออ่าอยากถามคนข้างหลังนะครับว่า เครื่องดนตรีที่แพงที่สุดของคุณเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อเครื่องดนตรีที่แพงที่สุด ก็เกือบเกือบสามแสนครับ เอ่อ อยากถาม คนข้างหลังว่า เอ่อหนังโป๊ล่าสุดที่ดูนางเอกชื่ออะไร
จำไม่ได้มันเร็วมาก
โอเค
ไม่ทันได้ดูนางเอกก็ต้องปิดไปก่อนแล้วนะครับ อยากถามคนข้างหลังว่าอ่า ดาวยูเรนัสใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลากี่ปีครับผม
ดาวยูเรนัสนะครับ ก็ถ้าเขาเรียกว่าอยู่ไกลจากโลกคือประมาณทักอันดับที่สี่น่าจะประมาณสัก
ยูเลกา
สิบสองปีครับ สิบสองปีครับ แล้วก็อยากถามคนข้างหลังว่า เอ่อซื้อบริการครั้งแรก อายุกี่ขวบครับ
ซื้อบริการครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นการขึ้นรถเมล์นะครับ น่าจะประมาณสักสิบขวบได้นะครับผม อยากถามคนข้างหลังว่า
อันนี้มันกี่รอบเนี่ย
ชอบอาบน้ำในอ่างหรือชอบฝักบัวครับ
ก็อาบน้ำฝักบัวอยู่ตลอดนะไม่มีปัญหาอะไร เย่เย่เย่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อยากถามคนข้างหลังว่า ช่วงนี้จนไหม
ผมจนทุกช่วง ไม่งั้นผมไม่โทรหาคุณหรอกครับคุณจำ <laughs> อยากถามคนข้างหลังว่า อ่าคิดอย่างไรถ้ากัญชาจะถูกกฎหมายในประเทศนี้ครับผม
ผมคิดว่ามันควรจะถูกกฎหมายได้นานแล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับการทางการแพทย์นะ แต่ว่าเรื่องการจัดจำหน่ายก็ควรจะต้องมี
เอาทางการมึงอะความรู้สึกมึงอะ
อะไรนะ ก็คือคนถูกกฎหมายครับ เพราะว่ามันก็เป็นเอ่ออย่างน้อยมันก็ไม่มีนิโคตินนะฮะไม่มีน้ำมันทา แต่ว่าผมฟังเข้ามานะครับ ครับผมสงครามเย็นครับซิงเกิลล่าสุดจากเรือนแพชุดที่หกนะครับ พร้อมให้คุณได้ฟังรสชาติใหม่ๆ เข้มๆร็อกๆจากพวกเรา Tattoo Colour นะครับ